สวัสดีครับสุครับเพื่อนๆครับนะเช้าวันที่ ยี่สิบสอง นะครับนะเช้าวันที่ สิบสอง เดือนธันวาคมนะครับนะพามาใส่ปุ๋ยเข้านะครับนะได้ สิบห้า มื้อนะครับนะ หว่านตั้งแต่วันที่ห้านะครับนะผ่านมาครบ สิบห้า มื้อแล้วครับปุ๊บใส่ปุ๋ยนะครับนะ เร่งนะครับเร่งเพื่อจะให้มันเจริญเติบโตนะครับนะท่ามกลางสภาพอากาศหนาวๆนะครับตอนนี้จะเที่ยงแล้วนะครับนะอุณหภูมิแค่ ยี่สิบสอง องศานะครับนะเย็นสบายนะถึงหนาวเลยนะครับนะอันนี้ก็มื้อนี้ นะสิมาใส่ปุ๋ยนะครับนะใส่ปุ๋ยเคมีนะครับนะหลายคนบอกเอ๊นะปุ๋ยแพงๆเนี่ยยังสิมาใส่ปุ๋ยเคมีอีกนะครับนะ นะครับเฮาก็มาเบิ่งเลือกเอายี่ห้อมันตามบ้านเฮานี่แหละครับนะเดี๋ยวผมพามาเบิ่งนะครับนะมามาดูกันเลยนะครับเอายี่ห้อหยังนี่นะครับนะ บ่ได้จำเป็นต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีที่มันนะครับนะ ราคาแพงๆนะครับนะผมใส่ปุ๋ย นะครับ ตาแถวแถวบ้านผมเนี่ยนะครับนะผลิตที่แถวสกลนครนครพนมนี่แหละครับนะ ใส่ได้ทุกอย่างนะครับนะพืชผักผลไม้นะครับใส่ได้หมดนะครับใส่นานำนะครับนะตอนนี้ ราคาเหมือนหกร้อยเองนะครับนะหกร้อยนะครับนะเขาก็เอิ้นว่าปุ๋ยเคมีนะครับแต่บ่ได้จดแจ้ง เอ็น พี เค นะครับเด้อย้ำว่าไม่มีจดแจ้ง เอ็น พี เค แต่จดแจ้งว่าเป็นปุ๋ยเคมีนะครับนะ อืม ธาตุหลักๆแทบสิบ่มีนะครับนะเป็นแต่ธาตุรองนะครับแต่ว่าใส่แล้วลองแล้วนะกับนาปีมันโอเคนะปีนี้ก็เลยมาใส่ต่อนะผมให้เบิ่งข้างในมันนะครับเบิ่งปุ๋ย หน้าเม็ดมันข้างใน นะ อืม มันก็คือปุ๋ยเคมีทั่วไปนะครับนะแต่ว่า ราคามันถูกนะครับนะถูกเพราะว่าบริจดแจ้งบริจดทะเบียนเป็น ปุ๋ยเคมี เอ็น พี เค นะครับบริมีธาตุหลักนะครับธาตุหลัก N นะไนโตรเจน P นะครับไอ ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับนะบ่มีแต่ว่าเขาจดแจ้งเป็นปุ๋ยเคมีนะถูกต้องตามกฎหมายนะครับนะได้รับการอนุญาตให้ขายประเทศไทยเขากลับมาผสมไอ ยูเรียเอานะครับนะเอายูเรียมาผสมนะครับเม็ดกะปุ๋ยธรรมดาเราเนี่ยปกตินะครับนะจับเย็นจ้อยถึงน้ำนะครับนะอันเดียวกันเพราะฉะนั้น นะครับย้ำว่าไม่จำเป็นต้องไปซื้อนะของแพงปุ๋ยนะซื้อราคาถูกๆนะครับของผมเนี่ยหกร้อยนะครับต่อกระสอบ นะกระสอบนึงก็ใส่ไร่ใส่ได้โอ้ เป็นไร่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นก็เร่งนะครับเมื่อเร่งปุ๊บเนี่ย เฮาต้องใส่ข้าวข้าวยี่สิบมื้อใส่แล้วนะครับ อันนี้มันก็ห้าสิบกิโลกรัมนะครับ น้ำหนักมันนะครับนะเขาจดแจ้งเป็นปุ๋ยเคมีนะครับ แต่ว่าบ่ได้เน้นไปที่สูตร เอ็น พี เค นะครับ ทดลองมาแล้วใส่มาแล้วใส่เข้ามาแล้วนะครับนะมันได้ผลนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อนาปีได้ผลก็ต้องมาใส่นาปังต่อนะครับนะ ชาวนาเราก็ต้องเลือกนะครับนะจะเอาแพงๆมาใส่บ่ได้นะครับเราก็ต้องเอานี้แหละห้าร้อยหกร้อยนี่แหละนำมาผสมกับ ปุ๋ยยูเรียนะครับนะ แค่กระสอบเดียวนะผสมได้เป็น หกเจ็ดกระสอบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เอามาบอกให้ฟังครบสิบห้าวันถึงยี่สิบวันต้องใส่แล้วนะครับนะใส่ปุ๋ย นะครับเร่งเพื่อให้มันขึ้นนะครับนะช่วงนี้อากาศหนาว แต่ว่าข้าวของเฮาเนี่ยเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับนะอย่างดี บ่ย่านหนาวนะครับนะอุณหภูมิตอนเช้าๆนี่อยู่ประมาณ แปดถึงสิบสอง องศานะครับซุมื้อช่วงนี้นะครับนะ นะเย็นตลอดนะครับนะเย็นถึงหนาวนะครับนี่ขนาดกลางวันนะตอนนี้ถ่ายทำอยู่นี่ก็นะครับอุณหภูมิแค่ยี่สิบสามองศาเนี่ยตอนเที่ยงๆแล้วนี่นะครับนะเพราะฉะนั้นเอามาให้เบิ่งนะครับว่าปุ๋ยใส่ปุ๋ยเริ่มใส่กันแล้วนะครับ พี่น้องชาวไร่ชาวนานะครับ มาเบิ่งนาปังนะครับพวกผมนี่เฮ็ดตลอดทั้งปีเลย จบนี่เดือนเมษาปุ๊บปะไถพวนต่อลงนาปีนะครับนะปีนี้เข้าราคานะครับโอเค อันนี้เอามาบอกนะครับ ว่าใส่ปุ๋ยยี่ห้อยังบ่มียี่ห้อเด้อครับเด้อนะเป็นอย่างที่มันเป็นเคมีหรือเป็นปุ๋ยที่ราคาถูกกว่านะครับ อันนี้ก็เคมีแต่เขาไม่ได้จดแจ้ง เป็น เอ็น พี เค นะครับ มันก็เลยขายราคาถูกได้นะครับห้าร้อย หกร้อย บาทนะครับ ผมซื้อตามมักลุกมาใส่นะครับ อันนี้ก็ใส่ได้ทั้งพืชผักผลไม้ทุกอย่างนะครับ สั้นๆเอามาให้เบิ่งนะครับ เด้อมื้อนี้ใส่ปุ๋ยข้าวนาปังครบสิบห้ามื้อกำลังงามเนี่ยเอามาให้เบิ่งนะครับ พี่น้องเอ้ยอ่าสั้นๆแค่นี้นะครับเด้อ